ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเชื่อมพุทราจีนกันนะคะ หลังจากที่เราต้มพุทราจีนแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ในน้ำเปล่านะคะ จากนั้นเราก็จะส่งขึ้นนะคะ เราแช่นี้ไว้ 10 นาทีนะคะ แล้วก็ส่งขึ้น เพื่อให้พุทรานี้แห้งนะคะ น้ำก็จะตกไปข้างล่างนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะไปเชื่อมค่ะ เวลาแช่แล้วก็ลูกก็จะพองขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำตาลของเราก็เดือดแล้วนะในกระทะเนี่ยค่ะ ในกระทะนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ น้ำตาล 500 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำ 300 กรัมค่ะ น้ำตาลบวกกับน้ำก็เป็นน้ำเชื่อมนะคะ เมื่อเดือด นับแต่น้ำตาลเดือดนะคะ เราก็ใส่ พุทราลงไปค่ะ แล้วก็จับเวลาประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ไฟกลางนะคะ น้ำตาลก็จะประมาณนี้ละค่ะ ประเดี๋ยวเคี่ยวไปก็จะเหนียวหนึบๆนะคะ จะสังเกตว่า น้ำตาลเนี่ย เวลาเราเชื่อมพุทราเนี่ยนะคะ หรือว่าเชื่อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ลูกของพุทราเนี่ยค่ะ จะต้องลอย คือน้ำตาลนี้จะต้องเยอะเข้าไว้นะคะ ไม่เบียดกัน ลูกจะได้ออกมาสวยนะคะ เต่งตึงนะคะ ถ้าเลยน้ำตาลน้อยไปเนี่ย ลูกก็จะเบียดกัน ทำให้ขนมเราไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลนี้ต้องเยอะไว้ก่อนนะคะ อันนี้ถ้าเคี่ยวไปแล้วมันยังน้อยไปเราก็สามารถเติมได้นะคะ แต่ก็อยู่ในประมาณนี้ละค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่า พุทราที่เชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ขยับนะ เอาพื้นที่หน่อยนะคะ อันนี้เราใช้ไฟปานกลางนะคะ ถ้าแรงไปแล้วก็หรี่ให้อ่อนได้นะคะ ถ้าไฟแรงไปน้ำตาลจะล้นกระทะเราก็ตักออกได้นิดหน่อยนะคะ พอใกล้ๆเหนียวแล้วก็ไฟอ่อนได้ค่ะ ไฟอ่อน เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าเวลาเราต้มไปเนี่ยฟองเนี่ยก็จะเยอะนะคะ ถ้ามีฟองอยู่ข้างๆเราก็เอา ตักออกได้ค่ะ นะคะ ถ้าฟองเยอะเดี๋ยวจะทำให้ขนมเราไม่สวยนะคะ น้ำตาลถ้าเดือดจะล้นกระทะนิดนึงเราก็สามารถจะตักเก็บไว้ได้ค่ะ เพราะประเดี๋ยวถ้าเกิดเขางวดลงไปอีกเนี่ยเราก็เติมลงไปได้ค่ะ นะคะ อันนี้ฟองเริ่มเล็กแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จะเห็นว่า พุทราเราที่ลงไปในกระทะเนี่ย พอลงน้ำตาลแล้วลูกก็จะพอง สวยนะคะ เต่งตึงนะคะ เดี๋ยวให้เขาเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มาดูว่า พุทราที่เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ จะล้นแล้วค่ะ ล้น น้ำตาลล้นออกมาหน่อยหนึ่ง ตักออกอีกหน่อยหนึ่งนะคะ วิธีสังเกตว่าของเราเมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า ได้เวลาแล้วเนี่ย เราก็มาสังเกตดูว่าน้ำเชื่อมเรา เหนียวหนึบไหม แตะไปหนึบหนึบ เอาพอหนึบหนึบนะคะ ไม่ต้องเหนียวมาก เพราะเราจะต้มแบบไม่หวานนะคะ เดี๋ยวจะเคี่ยวไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้เขาเคี่ยวไปอีกสักนิดหนึ่ง ตอนนี้มาดูตรงนี้ค่ะ พุทราที่เราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำตาลนะคะ ดูน้ำตาลก่อนค่ะ น้ำตาลจะต้องเหนียวนะคะ เคี่ยวข้น แต่ว่าไม่เหนียวมากจนเกินไป แต่ว่าพอหนึบๆนะคะ แล้วลูกพุทราเนี่ย ให้แช่ไว้ค่ะ พุทราเนี่ยแช่ไว้ลูกจะได้อิ่มนะคะ ลูกก็จะอิ่มเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ตอนนี้เวลาเราจัดเสิร์ฟนะคะ สมมุติจานเล็กนี่ค่ะ จานเล็ก ก็สัก5ลูกก็จะเพียงพอ ของหวานนะคะ ไม่ต้องมากค่ะ ไม่ต้องมาก ของหวาน ลูก2ลูกก็พอแล้วค่ะ นะคะ ส่วนจานนี้เราก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะ เราก็อาจจะ10ลูกก็ได้ ถ้าจานใหญ่นะคะ ของหวาน พุทรานี่ก็มีประโยชน์นะคะ พุทรามีวิตามินซีเยอะนะคะ พุทราจีนนี่ก็จะช่วยบำรุงร่างกายนะคะ เดี๋ยวขอเตือนในกระทะสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะหรี่ไฟลงอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จานอีกจานใหญ่จานหุ้ม แล้วก็อาจจะ10-15 เม็ดก็ได้ รับประทานได้หลายคนนะคะ พุทราเชื่อมนี่นะ ถ้าแช่ให้เขาอิ่มตัวนะคะ ออกมาเนี่ยก็จะสวยเป็นเงางามอย่างนี้ค่ะ นะคะ จัดไว้3จาน 3แบบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีไม้จิ้มนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ แล้วก็คละเอานะคะ ใส่ไม้จิ้มลงไปอันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็อันหนึ่ง ค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่เสิร์ฟ เราก็วางไว้ข้างๆก่อนก็ได้ ค่ะ แต่ถ้าเราจะเสิร์ฟเราก็ปักไว้ นะคะ วางไว้ข้างๆจานก็ได้ นะคะ พุทราเชื่อมนะคะ ของเราวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลงแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เงางามค่ะ น่ารับประทานนะคะ เดี๋ยวอันนี้เติมอีกสักนิดหนึ่งจะได้สวยงาม เอาลูกใหญ่ๆหน่อย นะคะ เพราะนี้จานใหญ่ นะคะ พุทราเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ มีวิตามินซีนะคะ แล้วมีวิตามินเอ แล้วก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย แต่เรารับประทานนี้ก็ต้องอยู่ในความพอดีนะคะ ลูกสองลูกก็เพียงพอแล้วค่ะ นะคะ เพราะว่าหวาน นี่ความหวานนี่มันก็เป็นพลังงานต่อร่างกายนะคะ แต่ว่าถ้ามากก็ไม่ดีค่ะ อยู่ในความพอดี นะคะ สุขภาพเราก็จะดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พุทราจีนก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ และก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ พุทราจีนค่ะ สวัสดีค่ะ